เอาละครับสัปดาห์นี้นะครับมีโปรแกรมบิ๊กแมตช์ละครับบอลไทยครับ บี จี ครับต้อนรับโค้ชใหม่นะครับในการเปิดบ้านครับเจอกับโค้ชทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในวันแห่งความรักวาเลนไทน์สิบสี่กุมภานี้แหละครับได้รู้กันแน่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนัดนี้ในขณะที่เตรียมเฮข่าวดีละครับสมาคมฟุตบอลหรือว่ามาดามแป้งเตรียมปลดหนี้ละครับสามร้อยห้าสิบล้านเนี่ยภายในระยะเวลาสิบเดือนละครับพร้อมปลดพันธนาการทุกอย่างออกจากสารบบงานนี้เตรียมเฮกันลั่นลั่นอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับเอาละครับจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยนะครับว่ามาดามแป้งเนี่ยกำลังจะใช้หนี้ให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยที่ศาลสั่งจ่ายเนี่ยสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบล้านเนี่ยเตรียมที่จะหมดแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าไวมากๆนะครับคือเม็ดเงินขนาดนี้เนี่ยต้องมาดูแหละครับว่าใช้เวลาเนี่ยไม่เยอะนะครับแต่ว่าสามารถทำได้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวงการฟุตบอลนะมันจะได้เดินหน้ากันต่อนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่ามีข่าวจากทางถลุงบอลไทยออกมานะครับว่าการจ่ายเงินให้กับสยามสปอร์ตนะตอนนี้เนี่ยเหลืออีกเพียงแค่งวดเดียวนะครับตัวเลขเนี่ยราวๆแปดหลักแต่น่าจะเคลียร์ได้ทันทีนะครับโดยเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงที่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ประมาณสิบเดือนกว่าๆหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยเนี่ยในการปลดพันธนาการทุกอย่างออกจากสารระบบได้แล้วนะครับหลังจากเริ่มจ่ายเงินก้อนแรกตั้งแต่เมษาปีหกแปดนะครับแล้วก็เข้าสู่กุมภาปีหกเก้าเงินที่เป็นหนี้ของสมาคมฟุตบอลกำลังจะหมดสิ้นไปซึ่งมาดามเนี่ยเคยบอกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่มหึมายิ่งใหญ่เหลือเกินกับหนี้ก้อนนี้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมาดามแป้งก็เคารพคุณลวิโหลทองมากๆด้วยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าวงการนี้มันก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรขนาดนั้นก็รู้จักกันหมดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะซึ่งมาดามแป้งก็ไปเคลียร์นะครับกับทางด้านของ True Vision แล้วก็สมาคมฟุตบอลชุดเก่าซึ่งได้ทำการยกเลิกสัญญาต่างๆเอาไว้นะครับแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวตรงนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นประเด็นนะครับที่สมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยก็ต้องเป็นหนี้มากมายมโหฬารขนาดนี้นะอ่ะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นทิศทางที่มันพุ่งขึ้นแล้วกันนะครับเราไปต่อกันดีกว่าหลังจากข่าวดีเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แล้วกันนะของบอลไทยนะครับหลายคู่ด้วยนะน่าดูหลายคู่มากดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อยดีกว่านะครับทางด้านของศึกไทยลีกครับนัดที่สัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบางทีมเนี่ยก็เตะใกล้เคียงกันบางทีมเนี่ยก็ยังเตะหย่อนกว่านะครับแต่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครับชลบุรีครับเจอกับอุทัยธานี ชลบุรีเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับมี ยี่สิบเอ็ด แต้มเจอกับทางด้านของอุทัยก็อยู่ในอันดับที่ สิบ นะเจอกันเองแต้มเท่ากันนะครับส่วนพลังการต้องหนีตายในการเจอกับการท่าเรือท่าเรือเนี่ยล่วงหล่นมาอยู่อันดับที่ห้าแล้วอะนะเออขณะที่พลังการถ้ายังไม่รอดอีกนี่เหนื่อยแล้วนะถ้ายังไม่รอดอีกนี่เหนื่อยแล้วแต่เจอกับท่าเรือก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่กำลังลุ้นในโซนด้านบนอยู่นะขณะเดียวกันครับราชบุรีเพิ่งโชว์สุดยอดฟอร์มการแข่งขันมานะครับในการเล่น เอ ซี แอล ทู เอาชนะเปอร์ซิบบันดุงไปขาดเลย สามศูนย์ แต่มาเจอกับ พี ที ประจวบจะเป็นยังไงจะพักเพียงพอหรือไม่นะครับขณะเดียวกันครับสุโขทัย เอฟ ซี ลงสนามกับอยุธยานะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของวันนี้แหละครับในการลงสนามนะครับเจอกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหคู่นี้นี่ต้องบอกเลยนะ preview กันสักหน่อยดีกว่าทางด้านของ บีจี ประทุมเนี่ยเปลี่ยนมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยนะครับก็มีการปลดออกไปนะครับเนื่องจากผลงานของทีมนะครับไม่เข้าเป็นไปตามเป้าตกรอบทั้ง เอ เอฟ เอ ครับตกรอบทั้งเกมโชปี้ครับตกรอบ เอ ซี แอล ทู คือตกมาสามรายการก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นบุโควิชนะครับที่เข้ามาคุมทีมนะครับซึ่งแน่นอนเกมนี้เจอกับบุรีรัมย์นะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่าการทำทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าระยะเวลาในการเตรียมตัวก็ไม่ได้มากนะฮะแต่ว่าอาจจะอาศัยความคุ้นเคยเก่าๆที่เคยอยู่กันมาเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนจากสายข่าวรายงานมานะครับว่าวูโควิชเนี่ยก็เพิ่งจะเป็นโค้ชที่เพิ่งเลิกเล่นฟุตบอลมาสามารถที่จะคุมห้องแต่งตัวได้แล้วกันนะเรียกได้ว่านักเตะสามารถเล่นตามที่สั่งได้แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะครับแต่อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าคุยกันรู้เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าเกมก่อนหน้านี้เนี่ย บี จี นะครับค่อนข้างที่จะใช้ตัวต่างชาติน้อยลงนะใช้ตัวไทยเยอะเดี๋ยวมาดูว่าวูโควิชจะจัดตัวต่างชาติลงแบบเต็มอัตราศึกเลยหรือเปล่าคราวที่แล้วเนี่ยไปเสมอกับเชียงรายมา สองสอง เล่นในบ้านด้วยนำก่อนถึงสองรอบอะนำจากฟานดี้ได้จุดโทษด้วยนะครับแล้วก็ถูกตีเสมอจากดูดูยิงเข้าไปเสียบเลยแล้วก็มาเป็นเอเลียสดอเลาะยิงอีกแต่สุดท้ายมาเสียจุดโทษจากแฮนด์บอลสารัตแล้วก็โดนลูลี่ยิงเข้าไปตีเสมอเป็น สองสอง แล้วก็มาเจอเกมเสมออีกรอบอิชิอิก็เลยไปเลยนะครับแต่เขาช่วงหลังๆมาเนี่ยใช้นักเตะไทยเยอะอย่างสุรชาติสารีพิมพ์อย่างเงี้ยก็ใช้ประจำเลยหลังๆมานะครับอายุอานามก็เยอะนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาชนาทิพย์สงกสินกฤษดากาแมนเนี่ยแล้วก็จะไม่ได้ใช้เกมรุกที่เป็นตัวต่างชาติเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าวูโควิชจะเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนในการเจอกับบุรีรัมย์นะเดือดแน่ ส่วนบุรีรัมย์ครับถ้าดูในลีกแพ้แบงคอกมานะเฮ้ยโอเกมนั้นนี่ต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรเลยแล้วก็เป็นเกมแรกที่คาบ้านครับทุกคนโอ้ใครจะเชื่อบุรีรัมย์จะแพ้นะครับแต่วันนั้นแบงคอกเล่นดีจริงนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ต้องมีเกม เอ เอฟ ซี Champions League ไงมันก็แบบอีหลักอีเหลือนิดนึงนะจะเอาไงดีวะแต่สุดท้ายแล้วเขาไปทำได้ดีในผลงาน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ได้เงินตรงนั้นเน้นๆนะครับถ้าฤดูกาลนี้ก็น่าจะ ห้าสิบหกสิบ ล้านขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้าผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้ตรงนี้ก็น่าจะสำคัญมากกว่าหนึ่งนัดเพราะว่าในไทยลีกเนี่ยแต้มมันห่างเยอะบุรีรัมย์มีสี่สิบเจ็ดแต้มอ่ะจะห่างเท่าไหร่อ่ะเก้าแต้มอ่ะบ้าไปแล้วนะครับคือเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาคราวนี้กลับมาจัดทีมต้องดูเรื่องของความเหนื่อยล้ามากกว่านะแต่เกมคราวที่แล้วก็เห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยแบงคอกก็สามารถที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ได้และคราวนี้บอลเปลี่ยนโค้ชไม่ง่ายด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการเจอกันของ บี จี แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนคู่อื่นๆเนี่ยนะครับเมืองทองต้องเอาตัวรอดอย่างนั้นตกชั้นนะครับเจอกับลำพูนลำพูนก็ไม่ไหวเหมือนกันช่วงนี้ล่อแร่นะครับมีอนันต์อยู่ระยองเจอกับเชียงรายทุกคู่น่าสนใจหมดสัปดาห์นี้บอกได้เลยครับว่ามันมันมากๆนั่นเองนะครับอ่ะและมาดูประตูสุดสวยนะครับในรอบเดือนนี้อันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงนะอยากให้ทุกท่านดูพอเห็นแล้วเนี่ยอดใจไม่ได้เอามาให้ดูเนี่ยครับเป็นประตูของพลังการชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับโอ้โหลูกนี้เป็นไงครับเด็ดไหมฮะเดือดโคตรสวยเขาเปิดให้โหวตนะตอนนี้มันโหวตกันได้นะครับว่าใครเนี่ยเอ่อสามารถยิงประตูได้สวยที่สุดแล้วก็ตามความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยนะครับดูแล้วว่าลูกไหนเนี่ยน่าจะได้แต่ว่าตอนนี้คนที่นำอยู่นี่นี่ประตูนี้เลยแอบบอกก่อนนะครับคุณเข้าไปโหวตได้ที่ไทยลีกนะแฟนเพจไทยลีกโคตรสวยอะจังหวะนี้สวยจริงอะเออยอมใจเลยนะโอ้โหยิงฟบโอ้โหนี่ลุกขึ้นมานี่เจ้าตัวนี้ไปอยู่ไหนมาจำได้เลยวันนั้นเนี่ยบอกนะครับประตูที่สองครับมาดูสุพนันบุรีรัตน์โอ้โหบ้าไปแล้วโหลูกนี้สวยจริงว่ะโอ้ยอมเลยนะครับสุพนันนี่ต้องไปสักเพิ่มแล้วยิงลูกนี้นะขอแบบเป็นประตูแบบ เอ็ม วี พี อะไรอย่างเงี้ยโอ้เทพจัดอะยิงลูกนี้คือโหดมากแล้วเดี๋ยวนี้เจ้าตัวมาเนี่ยยิงแบบนี้บ่อยด้วยดินะครับจากจังหวะที่เปิดมาตั้งแต่กลางสนามครับจับบอลเนี่ยเหมือนจะเปิดนะแกตัดในครับแล้วปั่นด้วยซ้ายหูยบอลนี่คือยิงที่เท้าซ้ายแล้วแบบปั่นโค้งๆโหเสียบจริงว่ะยอมครับทุกท่านมาดูเกมประจวบกับบุรีรัมย์กันบ้างครับลูกนี้เดี๋ยวดูว่าใครเป็นคนทำได้แต่รับประกันความสวยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนพลิกกลับมาสูดโอ้โห ปีเตอร์ซูด โอ้โหไอ้บ้ายิงสวยจัดโหลูกนี้ก็โหดลูกนี้ก็โหดเอาจริง โอ้โห คือยิงไกลแบบตอร์ปิโดบกอะนะฮะ โอ้โหกดด้วยสายนี่สาย สองสามลูกอะ เออโอ้โหลูกเมื่อกี้สุพนันก็ซ้ายลูกนี้ก็ซ้ายโอ้โหบอลพุ่งหนีมือ นี่ ยอมใจเลยครับลูกนี้ สวยกว่านี้ ไม่มีแล้วครับ จังหวะนี้นี่สวยกว่านี้ไม่มีแล้วโอ้โหแล้วดูครับวางเท้าดีเหลือเกินบอลนี่บอลนี่พุ่งเหินแบบ มันไม่ทันนะมันหนีมือครับ โอ้ลูกนี้ก็ใครชอบบวชได้นะที่ไทยลีกนะครับอ่า แต่ว่าหรือว่าลูกแรกก็ได้ชยพิพัฒน์นี่แล้วก็โหมันสวยทุกลูกอ่ะอยู่ที่ชอบเลยอ่ะ แล้วก็มาลูกที่สี่ครับเป็นทางด้านของดูดูเชียงรายเจอกับ บี จี นะครับแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้อ้าว บี จี ตัดบอลได้มาแล้วเสียบอลครับตรงนี้ดูดูยิงโอ้โห ลูกนี้ก็ยิงยากถือว่าเป็นจังหวะที่ยิงยากตัดบอลได้นะครับ ดูดูดูเธอทำครับ แหม จับมาแล้วยิงกดด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป โอ้โห รับยากครับไอ้บอลเหินเหินแล้วยิงเสียบเสียบอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปรับยังไงสลานนท์บอกว่ามึงมารับไหมล่ะเออนี่นะฮะคือกูรับไม่ได้แต่ใครรับได้มารับไหมแหมสลานนท์ไม่ได้พูดครับและก็มาดูลูกสุดท้ายครับเป็นทางด้านของออสมานนะครับลำพูนเจอโคราชครับแล้วก็เปิดมาตรงนี้แล้วเป็นทางด้านของอัครพงษ์พุ่มวิเศษยิงเข้าไปเรียบร้อยครับอ่ะเนี่ยแหละครับประตูสุดสวยชอบลูกไหนโหวตเข้ามาเลยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจต่อยอดให้กับนักกีฬาในทุกๆเดือนนั่นเองถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ
สำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ